รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
และนี่คือรายการวาไรตี้ที่แซ่บสุดในสามโลก
และนี่คือรายการวาไรตี้ที่แซ่บสุดในสามโลก
สามแซ่บ
สามแซ่บ
สวัสดีค่ะคุณแม
สวัสดีค่ะ สวัส่ดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่สาว
ไอ้ยา
โอ้โห เฮ้ย ทำไมต้องทำเสียงแอปเด็กกระชากวัยขนาดนี้ด้วย
เอาคุณพี่เราก็ต้องลดไว้ให้มันเข้ากับแขกรับเชิญของ
ไอ้ยา
จะได้คุยกันสนุกสนุกไงคะจุบูจุบูฮูฮูครีครี
เอ้ยฟังเสียงอย่างนี้แล้วเนี่ยนะคงต้องเด็กมากๆเลยแล้วจะพูดกันรู้เรื่องไม่มากขนาดนี้
ก็น่าน่ะสิ
นี่ฉันไม่ไหวแล้วนะ ครั้งที่แล้วที่ฉันจับเด็กไปทีนึงฉันไมเกรนกินไปอาทิตย์หนึ่งเลยบอกเลย
ไปพบกับพวกเขาเลยไหมคะ
โอ้
ขอเชิญพบกับฝาแฝดสุดฮอตไก่ไข่จากอย่าลืมฉันค่ะ
เอาล่ะ มันเป็นไปอย่างที่ฉันคิดจริงๆ ฉันลาก่อน
นี่
บ๊ายบาย สวัสดี
นี่
See you tomorrow
นี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะว่าไปเหมือนเหมือนเอวิสย่อส่วนนะเมื่อกี้ฮ่าแนวใหม่สิมาเองมา
เดี๋ยว
นั่นนั่นนั่น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนอื่นเลยใครเป็นใครเนี่ย
เป็นพ่อพ่อ
ท่านครับไอชื่อเฮเดนนะครับ
เอาล่ะ ใครจะคุยกับมันก็เชิญเถอะ
เดี๋ยว แล้วแล้วแล้วคนนี้ เดี๋ยวมาคนนี้ชื่ออะไร
จากประสบการณ์ฉันว่าฉันเหนื่อยแน่
ชื่อโจชัว
โจ
โจชัว
ชัว
เธอสองคนอ่ะ ชอบเต้นหรือร้องเพลงมากกว่ากัน
ชอบร้องเพลงเพลง
ร้องเพลงเหรอ
และก็เต้นดึบดึบ
ได้เดี๋ยว
เต้นดึบดึบ
ท่านี้ดึบ
ฉันว่าพวกเธอไม่ต้องโชว์แล้วล่ะดู วี ที อาร์ บ้างดู
ไมโครโฟน
จะบอกว่าตอนนี้เนี่ยนะเด็กสองคนเนี่ยนะเฮเดนกับโจชัวเนี่ยทั้งคู่เนี่ยแสดงบทไก่กับไข่คนไหนเป็นไก่
เฮเดนไก่
เดนไก่
แล้วแล้ว แล้วคนไหนไข่
ไข่เออ
เรารวบรวมภาพความน่ารักของทั้งสองคนจากละครเรื่องอย่าลืมฉันมาให้ชมกันไปชมภาพกันเลยดี
ไก่
เจ้านายคงยังไม่หายโกรธแม่หนูเล็ก ก็เลยไม่ให้แม่หนูเล็กทำงานด้วยครับ
และแม่หนูเล็กไปทำอะไรให้เขาโกลาครับ พี่เอื้อครับ ลูกโป่งสวยจังของใครครับ
ลูกโป่งเนี่ยของในไก่ครับ
โหทำไมกายได้ลูกโป่งอย่างนี้เป็นใครมันเนี่ยกว่า พี่เอื้อ
รู้ได้ไงเนี่ย หืม
ก็พี่เอื้อชอบเล่นเป็นเด็กๆเป็นพี่เอื้อแน่ๆ
ใครชื่อไก่ครับ
คนนี้ไก่ครับ
แล้วใครชื่อไข่ครับ
คนนี้ไข่ครับครับ
นี่พวกเธอเห็นตัวเองแล้วเป็นไงอ่ะเวลาเล่นในละครเป็นไง
ฮาจัง
อาจัง
นี่เธอเธอชอบเล่นละครไหม
ชอบครับ
ชอบเหรอ
ชอบครับเหรอ
ตาเหนื่อย
แต่เหนื่อย
แต่เหนื่อยนะนี่ในละครอย่าลืมฉันเนี่ยได้ข่าวว่าเธอสองคนเนี่ยในกองถ่ายเขาบอกเขารักเธอมากเลยนะรู้เปล่า
อืม
รู้ครับ
รู้ด้วยเหรอ
รู้ด้วยนอกจากเขาจะเป็นขวัญใจคนในกองถ่ายแล้วเขาก็ยังเป็นขวัญใจของซุปตาทั่วฟ้าเมืองไทยนะ
นะนะ
แต่ละคนโอ้โหจะต้องมีการ
นี่เธอรู้จักหรือเปล่านี่คือใคร
พี่พลอย
พี่
ฟอย
อ่าพลอย
พลอยโอเคถูกใช่
โอเค
คนต่อไปใคร
คนต่อไป
อันนี้
เขาเป็นเพื่อนเขาเป็นเพื่อนไอ
อันนี้ใครนี่ใคร
อันนี้ลุงสลายุทธอันนี้
เออ
อ่า
อันนี้ติโก
กอติกอกอติด
ก็ตี ตี
โกตี
โอเคอัน
เออ
อ่านี่ใคร
นี้ใคร
อันนี้
นี่นี่ พี่ชาอะไรตกติ๊กตกติ๊กตกติ๊กตกชาอะไร
พี่ชาลา
ชาลา
ชาลา ชาลา ใครวะ
ชาคริสชาคริสนี่นี่นี่อะไร
ที่นู่นอันที่นู่น
เอ อคนนี้คนนี้
คนนี้นาเด็ก
โอ้
เราว่าเรา take a break กับกับคู่นี้ก่อนดีไหม
เออเออพอเหอะ
จะบอกว่ามีเด็กอีกคนหนึ่งอันนี้คือเกิดมาเพื่อฆ่าแจ้เลยนะ
พอไหม เอาไหนออกมาดูซิออกมาดูซิว่าจะยังไงฮะ
ขอเชิญพบกับน้องนัชชาลูกสาวพี่บ๊อบค่ะ
อ๋อ เอาไปรับเขาสิเร็ว ไม่เอาไม่เอาเหรอ
เชิญค่ะเชิญค่ะ
สวัสดีสวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคน
ะ
เอ
สวยมา
อ
นี่ไงนี่ไง
ต้องบอกว่าตอนนี้น้องนัชชาลูกสาวของพี่บ๊อบเนี่ยนะดังไม่แพ้กันเลยนะ
ไม่
เออ
เออไม่ได้ดังในฐานะของการเป็นดาราหรือแต่ดังในฐานะการเป็นพิธีกร
ใช่แล้ว
ไปดูภาพกันเลยค่ะ
นี่เธอไปดูเขาเร็ว
โรงพยาบาลภาษาอังกฤษแบบ thaitv ออกเสียงว่า nurse แต่ฝรั่งออกเสียงว่า nurse ดูฝั่งนี้นะคะ nurse
นะ
เนย
nurse
ไหนลองทำสิ
ส่วนภาษาจีนออกเสียงว่า
ไหนทำซิ
护士 พูดอีกรอบนะคะ 护士护士พรุ่งนี้พบกันใหม่สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
เออ ไหนไหนทำไหม
ทำทำนะฮะ
น้องนัชชาลูกสาวพี่บ๊อบนะคะเป็นลูกสาวคนโตของพี่บ๊อบนะคะพิธีกรผู้ประกาศข่าวชื่อดังของช่อง
เออ อ่ะ ช่องสามเนี่ย
ช่องสาม
ช่องสาม
แหละ
เนี่ยแหละ
ใช่แล้ว
ค่ะ
นะ
เรียกได้ว่าเดินตามรอยเท้าคุณพ่อมาติดๆเลยมาเป็นพิธีกรได้ยังไงคะ
อ่า
หนูเนี่ยนะคะไปเรียนที่โรงเรียนภาษาจีน
เออ
พอได้เยอะมาแล้วแล้วก็อัดเทปวิดีโอ
อ่าฮะ
เออแล้วไงลูก
แล้วก็ลง YouTube
ลง
อ๋อลง
อ๋อลง YouTube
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 เขาเห็นคลิปว่าหนูอ่ะ
ทำได
เออ
ดี
้
ทำดีมากเลย
ทำดีมากก็เลยเรียก
ทำดี
ก็เลยเขาอ่ะเรียกมาที่ช่องสามให้ทำคลิปเหมือนเดิม
มา อ๋
ให้ทำคลิปเหมือนเดิม
แต่ว่า
อหรูหรามั้งเออไปดู
เดี๋ยวไปดูคลิป original ที่นางทำกันเองกับคุณแม่ก่อน
เออ
มาพบกันอีกแล้วนะคะวิชา
ใช่ลูกสาว
ลูกสาวพี่บ๊อบ
เออ
น่า น่ารัก
วันนี้หนูจะมาสอนบทผลไม้นะคะส้มภาษา อังกฤษแบบไทยๆเขาเรียกว่า orange
ออเรนจ์
แต่ถ้าเป็นภาษาอังกฤษที่ฝรั่งเรียกแปลว่า orange ดูปากและฉันนะคะ
Orange
ใช่ไหมอ่านว่าอะไรอ่านว่าอะไร
orange
orange
แล้วดูภาษาจีนแล้วนะคะ
Orange ภาษาไทยแต่ว่าเรื่องชื่อ mango
orange แปลว่า
Why
橘子橘子
และ
ดูนะคะดูปากหนูนะ
นะคะ กายเรื่องไป
橘子
อ๋อจีจี
มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ
จี จี จี
จี
นชาลูกสาวพี่บ๊อบ
แล้ว
อี
บ๊ายบาย
mango อีกการหนึ่งชื่อ mango
โอ้โหเก่งมาก
มะม่วงฟ้าลั่นละสิ
เข้าใจละในรายการเนี่ยหนูก็พูดสามภาษาเลยใช่ไหมไทยอังกฤษจีนอย่างนี้เลย
พูดอยู่ตลอดค่ะ
อื
พูดตลอดเลยแล้วหนูไปเรียนมาจากไหนคะ
ม
หนูก็ฝึกตอนเด็กๆภาษาไทยพอได้ภาษาไทยแล้วคุณแม่ก็สอนภาษาอังกฤษตอนสองขวบสามขวบ
เออ
อืม
เสร็จแล้วตอนที่สามขวบนี่นะหนูไปเรียนกับคุณครูภาษาจีน
แล้วหนูเนี่ยอยากเรียนเองเหรอภาษาจีนน่ะ
หนูเนี่ยนะ
เออ
ชอบภาษาไทยชอบภาษาอังกฤษแล้วก็ คล่องแล้วก็เลยคุณแม่ให้ไปเรียนภาษาจีน
เออ ไปเรียนภาษาจีน
อ๋อ
ไอไอพูดภาษาญี่ปุ่นเป็น
เรา
เอาพูดมา
อ่ะพูดมา
มาญี่ปุ่น
พูดสิ
ไอตอนเช้าบอกว่าโอไฮโอโกไซมัส
เออ
อ่า
เออเออ
ตอนเย็นล่ะ
ตอน
ตอนเย็นคอนนิจิวะ
เอ
อ่า
อ
และตอนเที่ยง
กลางวันกลางวัน
คอมบองวะ
ก็มังวะ
เออ
ตอน
แล้ว
มันสลับกัน
ตอนแรกก็คือ
คอ
เขามีพม่าด้วย
เออมีพม่าเหรอพม่าเป็นแล้วหนูไปเรียนมายังไงอะลูก
พี่เลี้ยงแน่เลย
ก็เรียนมาจากพี่เลี้ยง
นั่นไง
อ๋อเหรอ
เอ อี ซี ไงเราไหนพม่าซิโลกพม่า
อย่าบอกนะว่า
เบงกลาบาซึ่งแปลว่าสวัสดีค่ะ
เออ
หรือว่าสวัสดีครับ
อ๋อ
นี่นี่ไอพูดภาษาอังกฤษเป็น
อ่าไหนพูดใช้ภาษาอังกฤษ
ฮัลโหล
What's your name?
เออ
เออ
เฮเดน
ฮะ
ฮะ
What is your favorite food?
เออ
โชชิปลาดุกฟูส้มตำ
เออชูชีพ
เออ เฮ้ย เออเฮ้ยโต้ตอบกันได้เว้ยเฮ้ยโต้ตอบกันได้เว้ยเฮ้ย
What is your favorite animal?
อะไร
Chicken dog
Chicken dog
ชิคเก้
หมา
cat
กังฟูแพนด้า
โอเค
กังฟูแพนด้าเป็นสัตว์เหรอวะฮะ
horse
กังฟู
And horse.
กัง
เอางี้ดีกว่าให้นัชชาลองพูดภาษาจีนแล้วลองพูดตามเขาว่าได้หรือเปล่าเขาจะสอนให้อ่ะลองพูดภาษาจีนสอนหน่อย
นะ ด้วยอ่ะมาสอนสิลูก
我喜欢吃披萨，我的弟弟。
เฮ้ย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 
มันยากเกิน
เออ
เออมันยากเกินมันบอกยากเกิน
ทีละคำลูก
ทีละคำ
我喜欢
我
我喜欢吃
ชื่อ
แปลว่าฉันชอบกิน
เอาลองสิ
我喜欢吃
เออ我喜欢吃
เอาอย่างนี้น้องนัชชาลูกสาวพี่บ๊อบเนี่ยใครเป็นคนคิดชื่อนี้ให้หนูอะคะ
หนูก็คิดเองค่ะเพราะว่าทุกคนในโรงเรียนเขาเรียกป๊าป๊าว่าพี่บ๊อบ ส่วนเขาเรียกหนูว่านัชชา หนูถึงเอาชื่อรายการนี้เป็นนัชชาลูกสาวพี่บ๊อบ
ไม่
ไม่ไม่
เดี๋ยวไม่ไม่
เดี๋ยวให้ร้อง
ไม่ร้องเพลงไม่ร้องเพลงอันใหญ่
ถ้าร้องเพลงเราจะจะจบกลับบ้านเลย โอเคไหม
โอเคชอบดี
ดีนะ จะร้องเพลงอะไรจะได้ให้เขาเรียนชื่อ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้เขาร้องเลยเดี๋ยวเขาจะได้ไปเลยเนี่ยเราอยู่กันเนี่ย
ท้องทะเลท้องทะเลท้องฟ้ามีเพียงแค่เรา ตั้งลงทางฟังฟ้าฟ้ากายสวยงาม
ให้เขาร้อง
แต่ตอนนี้ผ่านไปก็ได้ไม่หวังนั้นไม่ได้รู้ตรงกันโอกาสอย่างนี้ต้องพูดไป หากเจอก็รักเธอก็รู้สิ่งดีเหมือนกันเธอเธอเคยอายอย่างนั้นที่จะต้องพูดมาก็เราอายยายาอายยายาก็พอ โอ้ และฉันก็เป็นคนนั้นที่ดูแลหัวใจ
โอเคโอเค
โอเคโอเค
โอเค อะไรไม่พอแล้ว เวลาทั้งรายการฉันเนี่ย
เอาอีก
ให้แกสองคนร้องเพลงก็หมดเวลาแล้ว
เอาเพลงอีกจบ
ไม่ไหวแล้ว นี่ยังไม่หมดอีกแล้วเด็กยังไม่หมดนะคุณผู้ชม มีคนหนึ่งพูดเก่งหรือเปล่าไม่รู้แต่ว่าเก่งด้านกีฬามากเชิญพบกับน้องโรเตอร์ลูกพ่อพีททองเจือค่ะ
เธอทำให้ฉันต้องกลายเป็นคนที่สายตายาวเพราะ
รถนี่คันเล็กคันจริงเขาขี่คันใหญ่กว่านี้ขี่แบบคันที่ขาไม่ถึงอะครับ
Time out หรือว่าจะ
ทำเอาคืออะไร
ก็ก็นั่ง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 เหมือนเขา
เขาไม่ได้ถามเธอ
คือชุดเนี้ยมันไม่ได้ฟิตกับ
หนูมั่นใจไหม
มันไม่ได้ฟิตกับข้างใน
เออถ้างั้นไม่เอาเอา
ฉันจะร้องไห้